อื้อหือสุดยอด อื้อหือ เบิ่งตอนเนื้อเอา อืม เบิ่งตอนเนื้อก่อนนะพี่น้องเลยบักง่ายเลย นี่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเด้อพี่น้องมาเมื่อนี้พบกับผมเพิ่งเก่าพี่น้องครับต๊อดสักตักซอสเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ซอยจุคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ แจ่วขมๆคือเก่านะครับมื้อนี้ได้ เป็นเนื้อติดมันจังหน่อยนะพี่น้องเนาะเสียบๆจวดๆตามสไตล์ซอยจุก็ผักพี่น้องไหม อืมได้บักดินไหม ข้าวเหนียวเต็มกองพี่น้องมื้อนี้ เออขออนุญาตวางไว้ข้างล่างนะพี่น้องเด้อข้าวเหนียวเด้อ อืมอ่า อืมเอาถือเอาข้าวเหนียวถือเอาโอ้ มาพี่น้องมาคำแรกแหกมันกัน โอ้ ของแถมอยู่พี่ได้พี่น้อง ของแท้อืมสุดสดที่เราเจียวก็ได้ อืมมันกึดกึด ข้าวคั่วเบิดบ่เนี่ย อืม บ่กล้า สุดสด อือ โอ้ คักนี่ดิ โอ้พี่น้องเลย ส่วนตัวก็สิ มักคือบักเผา อือ อืมนี่ มัก พี่น้องเลย สุดยอด เบิ่งตอนเนื้อเอา อืม เบิ่งตอนเนื้อก่อนนะพี่น้องเลยบักง่ายเลย นี่ยังแซ่บ จำเจียวเข้าไป ผมเป็นสูตรสดจังหน่อยมื้อนี้เจียว ข้าวคั่วหน่อยโพด อืม อืม เอาเรื่อง สูตรสดพี่น้องเจียว เจียวขมๆ เออพี่น้องเลย นี่แหละของแซ่บ ของแซ่บไผ่ของแซ่บมัน อืม อืม ของแท้อยู่นี่ มันดีพี่น้อง เนาะ ส่วนตักแบบนี้รวม เจียวข้าวคั่วน้อยเดียวกับแซ่บเพื่อ อือ โอ้ อืม นี่ไม่ อืม ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม คำใดคำนั้น ได้เรื่อง อืม มักอันนี้พี่ที่ผมอ่ะ <laughs> มันเนี่ยครับ อืม อืม แซ่บแซ่บ นะ อืม อืม คักแบบจวดอ่ะ โอ้ พี่น้องเลย คัก อืม ไม่ อืม มักอังเดีย อืม ไม่อยากสืบหาความแซ่บจุนี่พี่น้องเอ้ย เนื้อแดงๆขึ้นยมคนมักเลยเนาะ เออ ไปกินตามร้านอาหารบางร้านก็แซ่บบางร้านก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่จะแซ่บดอก อืม แซ่บ ตอนเนื้อว่ะ คักบ่ล่ะ ต้องเอาคักๆเห็นยังเสียพี่น้องเลย อืม อืม เครื่องเนื้อบ่แตกอะเพราะสวยอยู่ เครื่องเนื้อแตกก็สูบบ่ได้ อืม โอ้ มันโสภาเนาะพี่น้องไง อืม อีกข้างกันนะ จริงๆก็อิ่มมันละ มันแสบ อืม สุดยอด สูตรสดข่อย พี่น้องเอ้ย อืม คัก คักอีหลีพริกกำลังออกดอก อุดมกันเลยกินเลยล่ะ สุดยอดจวดจวด เอาเบิดหนึ่งพ่อพี่น้องเข้ามาเลย อืม อืม อืมเริ่มเผ็ดอีกแล้ว อืมก็เป็นแซ่บครับ พี่น้องเอ้ย เอาเบิด เสียบแห้ง เอา เอาละ อืม อืม แซ่บๆพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม อือหาที่